เดี๋ยวพี่ก้อยจะพาทุกคนมาแอบดูบรรยากาศในการทำงานของเรานะคะ คือบรรยากาศการถ่ายทำคอนโดเลตเดอเวลสุขุมวิท ยี่สิบหก วันนี้พี่ก้อยพาลูกศิษย์นักเรียน วี วี ไอ พี ของพี่ก้อยนะ มาทำคอนเทนต์ ตามมาดูได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือพี่โซยนะ พี่เอเจนต์ไอซ์แล้วก็พี่ออนะคะ เราแอบดูว่าเวลามากับพี่ก้อยทำอะไรบ้างนะ เราก็จะมีการเตรียมตัวก่อน โดยการที่วันนี้เป็นคอนโดของพี่แก้วนะ พี่แก้วก็จะส่งข้อมูลต่างๆ ให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม หลังจากส่งข้อมูลแล้วเพื่อนๆก็ต้องทำการบ้านกันก่อน อย่างพี่ไอซ์นะเอเจนต์ไอซ์รู้ไหมเขาทำอะไร เขาจะมีการสำรวจว่าพื้นที่ตรงนั้นมีที่จอดรถไหมหรือว่าที่จอดรถมันสามารถที่จะเข้าไปง่ายไหม โอ้โหทำการบ้านแน่นมาก แล้วก็พื้นที่ใช้สอยขนาดกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำทำให้เวลาที่เรามาทำคลิปเราจะมีข้อมูลในหัว พอเรามีข้อมูลในหัวเราก็สามารถที่จะทำงานได้แบบคล่อง และก็ทำคลิปได้แบบสบายๆ ฉะนั้นนะพี่ก้อยแนะนำว่าวันนี้ถ้าคุณคิดว่าทำไมไม่สามารถที่จะพูดได้คล่อง พี่ก้อยแนะนำว่าเราต้องทำการบ้านก่อนมาดูกันค่ะ อย่างพี่ไอซ์นะคะทำการบ้านมาก่อนก็คือเตรียมตัวอะไรบ้างพี่ไอซ์
เตรียมตัวอ๋อก็อ่านรายละเอียดมาก่อนค่ะ เพื่อที่ต้องการเวลาทำคลิปจะได้มีสคริปต์พูดได้อ่า
อืม จากเมื่อก่อนอาจจะกังวลไม่รู้จะพูดอะไร
เมื่อก่อนช็อตไมค์ค่ะ
อ่า แต่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ยังช็อตนิดหน่อย
<laughs> ถ้าอยากได้รับความสนุกสนาน อยากได้พลัง energy การเป็นนายหน้า มาเลยค่ะ ทักพี่ก้อยมาได้ที่ ไลน์ at my property pro หรือเรามาเจอกันวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย